สวัสดีทุกคนพบกับ NiKy MineWer นะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีบริจาคเงินง่ายๆนะคะ ผ่าน e-donation นะ ซึ่งสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อ่าอย่างในภาพนี้เป็นของสภากาชาดเขาแจ้งไว้เลยว่าลดหย่อนได้สองเท่านะคะอ่าเป็นสภากาชาดฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ใครอยากทำโรงพยาบาลไหนก็ได้นะ ที่เขาผูก e-donation อันนี้ NiKy MineWer จะมาสอนของของสภากาชาดซึ่งวิธีมันก็เหมือนกันทุกอันนั่นแหละนะฮะ มาสมมุติว่าเราอยู่บ้านเฉยๆเราจะสามารถบริจาคได้ง่ายๆเนาะเราเข้าไปที่ Google เลยนะคะ เข้าไป Google แล้วเราก็ไปพิมพ์คำว่าเนี่ยพิมพ์คำว่า คิว อาร์ code สภากาชาดหรือจะเป็นหน่วยงานอื่นก็ได้เนาะที่มันมี คิว อาร์ code ของ e-donation เราก็เลือกอ่าอย่างนี้ NiKy MineWer เจอละสภากาชาดเราเข้าไปเลยปุ๊บนะเราก็จะมีหาที่มันมีรูปที่มันมีภาพไอ้ตรง e-donation เนี่ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวลิงก์เนี้ย NiKy MineWer จะเอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะ แล้วเราก็แคปหน้าจออันนี้เลย โดยแบบแคปหน้าจอก็ง่ายๆ ก็คือกดปุ่มปิดพร้อมกับปุ่มลดเสียง ปุ๊บมันจะแคปให้ละ มา คราวนี้เราก็จะไปบริจาคกัน ไป อืมเราไปที่กรุงไทยนะฮะ กรุงไทยหรือว่าแอปอื่นของที่เรามีเนาะ ที่เราผูกบัญชีธนาคารไว้ ชัดไหม อ่า เออ แล้วเราก็ไปที่สแกน อ่า อ่า เราเคยเข้ามาแล้ว ถ้ายังไม่เคยเข้ามาเลย มันจะให้ใส่รหัสของตัวเราเนาะ เราก็ใส่รหัสไปก่อนละ เราก็ไปเลือกรูปภาพ เนี่ย ตรงภาพเมื่อกี้ รูปภาพเนาะ ให้ดูหน่อย เนี่ย ให้เลือกรูปภาพ ปุ๊บ เนี่ย อ่ะ แล้วก็เข้าไปอัลบั้ม แล้วก็ไปเลือกภาพที่เราแคปไว้เมื่อกี้เนาะ ปุ๊บ มันจะขึ้นมาให้ทันทีเลยเป็นของสภากาชาดนะฮะ เราก็ใส่จำนวนเงินเข้าไป อ่ะ ใส่จำนวนเงิน แล้วก็กดถัดไป อืม มัน มันเร็วมากนะ มันเปลี่ยนหน้าเราทันทีเลยนะ เราย้อนไปนิดนึง เห็นไหมฮะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี อ่า มันจะติ๊กมาให้อยู่แล้ว แล้วมันก็พาสไปเลยเนาะเมื่อกี้ อ่า แล้วกดถัดไป ปุ๊บ น่ะ คราวนี้มันก็จะบอกให้เรายืนยัน ยืนยันข้อมูลเลย ว่าเราจะโอนเงินจริงๆ แล้วก็กดโอนได้เลย ยืนยัน อ่ะ ใส่รหัส ปึ้ม มันก็จะไปละ แน่ อันนี้ก็เสร็จสิ้นละ บริ- บริจาคออนไลน์นะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยละ The Thai Red Cross นะฮะ Society นั่นเลย มันไปแล้ว แค่นี้เอง แค่นี้เองนะ มันก็จะสามารถบริจาคเงินนะฮะ แล้วก็นำไปลดหย่อนภาษีกับสรรพากร ซึ่งเราสามารถไปตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บของสรรพากรนะ อ่ะ เราเข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้ ต้องหลังจากบริจาคไปสองวันนะคะ ก็ให้เข้ามาที่เว็บของสรรพากร เข้ามาดูเลย แล้วเราก็ไปเลือกที่ตรวจสอบเงินบริจาค ตรงนี้เนาะ มันจะขึ้นมาให้เข้าสู่ระบบกับ สมัครสมาชิก ถ้าใครมี มีอ่า สมัครไว้อยู่แล้วเนี่ย เราก็เข้าสู่ระบบไปตรวจสอบได้เลย ถ้าใครยังไม่ได้เคยสมัครไว้ก็ไปสมัครสมาชิกก่อน หลังจากที่เราบริจาคไปสองวันเนาะ หลังจากที่เราบริจาคไปไปสองวันเนี่ย เราก็จะเข้ามาเช็คได้ เราก็จะเห็น อ่าจำนวนเงินกับสถานที่ ที่เราบริจาคไปนะฮะ ง่ายๆเนาะ บริจาคเงินนำไปลดหย่อนภาษีได้ สำหรับคลิปนี้ NiKy MineWer ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย